อ้าวพอได้ครับพอได้ นี่เป็นรายการชุดป้องกันปกตินะครับ ส่วนตัวนี้ ชุดป้องกันแบบเต็ม steam เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้จะมาคุยว่า ระหว่างความปลอดภัยกับความพอดีอะไรพอดีกว่ากัน อันนี้คือชุดปกตินะครับ ที่เรามีกันนี่มีอันนี้หมวกกันน็อก ถุงมือ สนับศอก สนับเข่า แล้วก็อาจจะมีตุ๊กตากันตูด แค่นี้
อันนี้มุงมิงไป
อันนี้คือไซส์ของชุดป้องกันธรรมดาส่วนตัวนี้ คนที่กลัวเจ็บล้มกลัวพิการกลัวคอหักกลัวหัวแตกนะฮะอันดับแรกเลยถ้าเราใส่รองเท้าผ้าใบทั่วไปนะครับ เวลาล้มหน้าแข้งนะครับนี่ครับเป็นรอยครับเป็นแผลแต่ถ้าเราใส่รองเท้าตัวนี้ปัญหาทุกอย่างจะหมดไป <laughs> เราจะไม่มีแผลที่หน้าแข้งอีกเลย ต่อมาอันนี้กาดเข่าใช่ไหมฮะ อันนี้ก็กาดเข่าฮะ นี่คือกาดเข่าส่วนตัวนี้ กาดเข่ากันเข่าบิด เทียบขนาดให้ดูนะครับ ว่าการ์ดเข่าสองแบบขนาดต่างกันแค่ไหน ชิ้นต่อมาเวลาล้มลงถ้าบอร์ดมันพลิกแล้วมันทิ่มเข้าหน้าอกทำยังไงก็มีการ์ดหน้าอกครับพร้อมกันหลังด้วยนะฮะ ยังไม่พอถ้าเล่นอยู่มาทิ่มเข้าหน้าเข้าคางทำยังไงนี่ครับหมวกน็อก full set นะฮะยังไม่พอเอ้าเล่นอยู่ทิ่มเข้าตาทำไงเรามีแว่น goggle นะ
โอ้มาครบฮะ
นอกจากนั้นถ้าใส่หมวกน็อกหนักๆนี้แล้วล้มลงไปคอพับทำยังไงฮะ เรามีการ์ดคอไว้
โอ้การ์ดคอก็มาครับ คุณอนัทมีมีกระจับไหมฮะเผื่อบางทีกระแทกเป้าอะไรอย่างเงี้ย
เอาพอดีผมแข็งแรงฮะอันนี้ไม่ต้องใช้
<laughs>
ส่วนตัวนี้ครับเป็นการ์ดศอกที่จะยาวปกติหน่อยที่ขาดไม่ได้ครับเล่นๆอยู่พวกเนี้ยมันใส่หมวกน็อกเต็มใบใช่ไหมฮะ จะถอดหมวกไปกินน้ำทีลำบากเรามีเป้น้ำครับ หิวน้ำทำไงเปิดปุ๊บ ดึงปุ๊บดูด กินน้ำครับผมถุงมือเนี่ยปกติเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจะเป็นข้อจำกัดคือไม่สามารถใช้พวกที่เป็นการ์ดข้อมืออย่างนี้ได้เพราะเวลาเราแง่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 เนี่ยมันจะ
เสียงอะไรฮะ
บิดไม่ได้ครับเสียงเครื่องสองจังหวะครับพี่บอย ครับผมจะเป็นถุงมือแบบทั่วไปนะครับ
ทูที ทูทีน้อยไปนิดนึงนะเสียงออกแหลมๆ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาใส่ให้ดูกัน เริ่มจากใส่ถุงเท้านะฮะ ถุงเท้าจริงเนี่ยควรจะใส่ถึงนี่เลยแต่พอดีวันนี้ไม่ได้กะมาใส่ตัวนี้เล่น ชิ้นแรกครับนำเสนอเลย การ์ดหัวเข่ากันเข่าบิด อ่าทางนี้นะครับวิธีการใส่ครับ ถามว่าใส่ยังไง นี่ ชิ้นนี้ราคา น่าจะแพงสุดแล้วสองหมื่นไปปลายถึงสามหมื่นนะ ก็ถ้าใครอยากลงทุนก็ลองดู <laughs> พอกับแบ็คกิฟนะเลยอ่าโอเคครับนี่ครับทำงานอย่างนี้ก็คือเวลาเข่าเราลงผิดด้านเนี่ยมันก็จะการ twist อย่างนี้ เราเข้าไปข้างหลังปึ๊กแล้วบิด เสร็จปั๊บอันต่อไปรองเท้าฮะ เท้านี้อาจจะเก่าหน่อยครับไม่ค่อยได้ใช้ มันจะต่ออย่างนี้เลยการก็คือเกี่ยวเข้าไปแล้วก็ดึงครับ โอเค กดไม่เข้า รองเท้านี่แบบถูกมากก็ประมาณ สองสามพันนะ อันต่อไปการ์ดศอก การ์ดศอกนี่ก็ประมาณ สองพัน กว่า อันนี้มันจะรัดเข้าไปอย่างนี้เลย ดูใกล้ครับ เนี่ยฮะ มันจะมีตัวที่ยึดอยู่เนี่ย รัดแน่นพอสมควร แต่ก็ไม่แน่นมาก เส้นเลือดผมก็ยังเดินได้อยู่ อย่างนี้คือลง อ่ะอันนี้ไม่เจ็บ ข้างซ้ายครับ นี่จะเป็นยี่ห้อ Lead something ถามว่าอะไรไม่รู้ โอเค เย้โอเค ข้างซ้าย พร้อม ต่อมา <laughs> การ์ดอกครับ นี่ใส่ไม่ยากครับ ใส่เข้าไปเยอะ เรียบร้อยครับ การ์ดอกเนี่ยจะเข้าชุดกับเป็นยี่ห้อ Lead เหมือนกันนะครับ อันนี้ประมาณ สองสามพันเหมือนกัน การ์ดอกการ์ดหลังอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้การ์ดคอชิ้นต่อไป ยี่ห้อเดียวกัน จะใส่ด้วยกันได้ ชิ้นนี้ประมาณหมื่นหมื่นหกพัน อะไรด้านหน้าเนี่ย
แพงเพราะอะไรครับผม
มันเบาฮะ แล้วมันก็แข็งแรงมาก ถามว่าเดี๋ยวผมอธิบายฟังว่ามันป้องกันยังไงนะ อ่า มันจะมีร่อง อ่ะข้างนอกแล้วกัน อันต่อไปครับ เป้น้ำ เผื่อเล่นไปแล้วหิวน้ำ เดี๋ยวเป็นตะคริวอันตรายนะ เย้ ก็คือเป็นกระเป๋าวิ่งเทรลธรรมดาก็หลักหลักร้อยหลักพันประมาณนี้นะครับ ต่อไปหมวกกันน็อกฮะ แบตแบตเต็มปิดคางครับ ถามว่าใส่หมวกกันน็อกของมอเตอร์ไซค์ทางเรียบได้ไหม ก็คือข้อแตกต่างคือตรงนี้ฮะ มันจะห่างจากปากเราพอสมควรยื่นออกมา ถามว่ามันไม่ทำไม ก็คือถ้าเราใส่ธรรมดาเนี่ยมันจะชิดมาก เวลาเราเหนื่อยหายใจไม่ทันนะ มอเตอร์ไซค์เข้าป่า ENDURO กัน มันต้องใช้การหายใจที่ take ออกซิเจนเยอะๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้จำเป็นนะ รัดคางนะครับผมปึ๊บ อ่ะเล่นไป เดี๋ยวบอร์ดทิ่มตาทำไง ใส่ goggle ครับ แว่นนี้ก็ต้องซื้อแยกมาแล้ว อ่าโอเค ที่สุดท้ายถุงมือ อันนี้ผมมองว่าปลอดภัยน้อยกว่า ตัวนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเราใช้ตัวนี้ เพราะว่านี้มันป้องกันข้อมือหัก ส่วนตัวนั้นอาจจะเป็นถุงมือทั่วไป ก็อาจจะป้องกันไม่ดีเท่าตัวนี้ ฉะนั้นเราใช้ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เห็นว่าทั้งร่างกายผมเนี่ย cover กันหมดแล้ว ขาดแค่ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นเราจะใช้น้องหมีฮะ เป็นตัวช่วย
ขณะนี้เขายังไม่ได้พร้อมจะเล่นเลยครับ ผ่านไปยี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับ
โอเค คิดว่า <laughs> ตอนนี้น่าจะครบแล้ว เราจะมาลองกัน มีอย่างหนึ่งที่ผมไม่กล้าลองคือ เอาบอร์ดลงจากบันได ดูนะฮะ นี่บอร์ดประจำผมนะครับ
ถ่ายให้เห็นเลย
เดี๋ยวนะก่อนอื่นนะครับ ขอลองไถธรรมดาก่อนว่าผมจะยืนยังไงนะฮะ เพราะตอนนี้บอกเลยว่าเท้าเนี่ย ไม่รู้สึก อ้าวพอได้ครับพอได้ จะถามว่าถนัดไหม <laughs> อ่าได้อยู่ครับจะได้อยู่ ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้นะฮะ แต่ รองเท้าหนักกว่าบอร์ดอีกตอน <laughs> ตอนนี้เราจะไปลองที่ด่านนี้ครับ
ครับผมอย่าหาทำนะครับผม
คุณตากล้องครับคุณคิดว่าผมจะ ลงได้ไหม
เฮ้ยคุณทำได้อยู่แล้ว แหกแน่นอน
เดี๋ยวลองซ้อมล้มก่อนนะฮะ อ่าไม่เจ็บครับไม่เจ็บ
โอเคครับผม วันนี้เขาขอปู่ย่าเล่นก่อนนะครับ ไม่น่ารอดนะครับดูจากการเล่นของเขาแล้ว
เรามาไม่เร็วพอผมว่า จะเอาให้ได้ โอ้โหใกล้เคียง ตอนนี้ เจ็บจากการล้มไม่ไม่ครับแต่เริ่มอันนี้เริ่มกดขาตีขาเริ่มเจ็บแล้วเท้าก็เริ่มไปแล้วหน้าแข้งผมน่าจะเริ่มเป็นรอยช้ำแล้วตอนนี้
มามาคุณต้องส่งวิญญาณโพนี่อันวามาแล้วมา
โอ้โหกันนะโอ้โห โอ้ยครับด่านแรกบันได ผ่านไปได้ด้วยดีเอาจริงๆคือไม่ต้องใช้อุปกรณ์เนี่ยก็สามารถลงได้นะครับน่าจะง่ายกว่าด้วยเพราะนี่เท้าผมไม่รู้สึกเลยรองเท้าหนาเท่านี้หนากว่าบอร์ดอีก อ่ะต่อไป ถ้าเราลองใช้เล่นท่าเป็นยังไงเริ่มจากอะไรอีกอะ
เฮ้ย pick up เลย
โอเค pick up คืออย่างนี้นะ
เออ
ต่อไป อ่ะ pick up ได้
เออ
เมื่อกี้ลอง carve แล้ว carve ได้
เออ
ขอ snap ก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้ได้
โอเค ที่เท้าไม่รู้สึกเลยนะ อ่ะ snap มาครับ เดี๋ยวขอขอ backside หน่อย
ฟอนฟอน
อ่ะได้นิดนึงขออีกทีนึง อ่ะโอเคถือว่าได้แล้วกัน ขาเริ่มตะคริวใกล้ขึ้นแล้ว อันต่อไปร้อยแปดสิบต่อด้วยอีกร้อยแปดสิบเป็นสามหกศูนย์ อ่า ก็ยังพอทำได้ ต่อไปอะไรดีอ่า bottom turn สองด้านแล้วกัน ด้านหลัง อีกทีนึงครับ ได้อยู่นะครับแต่ลำบากนึงอาจจะติดติดขานิดนึง อ่าโอเคครับ ถือว่าไม่เร็ว แต่ตอนนี้ หายใจไม่ค่อยออกนะครับกินน้ำแบบ ต่อไปท่าอะไรดี
เอามาเลย มานวดนะมาเลยทีเดียว
อ่ะเดี๋ยวเอานี่ก่อน กลับ อ่ะ ถือว่า ยังพอไปได้แล้ว ท่าสุดท้าย แมนนวลสามหกศูนย์ อ่าท่าเนี้ย ปกติก็ทำมันค่อยจะติดอยู่แล้ว ต้องเล่นเป็นบอร์ดเป็นชุดอีก ให้ไหม
ไม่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 ให้ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งมา อ่าโอเค ให้ก็ได้
โอเคครับ สำหรับวันนี้ โอเคฮะ ผมขอสรุปสั้นๆนะฮะ ชุดป้องกันคือ ใส่ได้ครับแต่เล่นแล้วเหนื่อยกว่าเดิมฮะ นี่แค่เล่นไปเก้านาที รู้สึกไม่เล่นไปครึ่งชั่วโมงกันตอนนี้ แล้วก็ผมหนักและร้อนมาก ขออนุญาต ไปเปลี่ยนชุดเดิมก่อนขอบคุณครับ